สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้แม่น งานวันพฤหัสวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เนาะ สองพันยี่สิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้แม่นวันพฤหัสเนาะ ข้าเจ้าตอนนี้เดินทางมาฮอด วังน้อยเดินมาแวะกินข้าวนี่แหละอยู่ ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เอ่อแวะวังน้อยแหละข้างห้านอาหารครัวบ้านใหญ่นี่แหละเด้อ เบิ่งเนี่ย มากินข้าวราดแกงบ้านใหญ่นี่แหละกระแสก็พอดีกินเฮาบ่ จำเป็นที่ไปกินอยู่เนาะ มันแบบมาแวะ เฝ้ากินเฝ้าเดินทางเด้นี่นะ ข้าวแกงบ้านใหญ่ ข้าวแกงบ้านใหญ่ เนี่ยมีอัน Dairy Queen ไอศครีม Dairy Queen เนาะ นี่สิพาเลาะมาเบิ่งนี่ปลา ปลาช่อนแม่ลา ปลาสลิดสิงห์บุรี ปลาแดดเดียวนี่นะเบิ่งเด้อ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า
ปลาแดดเดียวมีทอดไว้ให้
ปั๊มน้ำมัน
พร้อมห้าสิบบาทขีดละห้าสิบบาท
นี้ทางปั๊ม
ก็มีข้าวเหนียวเนาะ
ของฝากบ้านใหญ่โดยเรามีโปรโมชั่นมานำเสนอนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้า
<coughs> นี่ก็ อันนี้จะแม่น สีด
สินีค้าขึ้นชื่อจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เนาะ
สินค้าขายดีอาทิเช่น
อันนี้ของฝากของต้อน
ผักกาดดองปลอดสารพิษ ไข่เค็มเสนากระเทียมโทนดองรสชาติต่างๆ
สามสิบห้าบาทสามแพ็คร้อย
กระท้อนอบแห้ง เรายังมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ สินค้าโปรโมชั่น
อันนี้ห้านอ่ะ
และขายดี
เครื่องนุ่งของถือ
เรทปกติกระปุกละห้าสิบห้าบาท วันนี้เมื่อซื้อสองกระปุกลดเหลือหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นุ่งของถือ <coughs> อันนี้มัน
กระปุกละหนึ่งร้อยสาม
อันแถวปั๊มน้ำมันตัวนี้มันครับเจ้าก็เป็นขาประจำเพราะว่าเดินทางมันพอดีงามหิวข้าวแดก็เลยแวะอันนี้แม่น ร้านอาหารนี่ยัง <coughs> อันนี้อ่านบ่ออกเด้อครับสูงขอโทษหลายๆติ่มซำนี่ยัง ติ่มซำ อันนี้กาแฟ อเมซอน กาแฟอเมซอนเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเด้อ กาแฟอเมซอนนี่ มีตกปลาพร้อมนี่ อ่าพร้อม ตกปลาบ่หลายปานใด โอ้ตกปลาหลายสมควร ปลาคำปลาคำปลาคำปลาสีคำ ปลาสีบัวปลาลายสี อืม หรือว่า <coughs> มีรถมาจอดอยู่ทุกเวลา เต็มอยู่ตลอดเนาะ ห้านต่อไปแม่นห้านเย็นตาโฟทรงเครื่อง อันนี้หมักส้มหมักเกี้ยงส้มโอ เนาะ นี่จีกล้วย <coughs> จีกล้วยใส่กอกหมู ทอดฮ้อนๆฮ้อนๆ นี่ละเย็นตาโฟ เย็นตาโฟแล้วก็ต่อไปพิซซ่าคัมพานี ต่อไปกับแบล็คแคนยอนเนาะ ต่อมาละแคบหมูไร้มัน แคบหมูไร้มัน ลูกชิ้นปลาเยาวราชแท้ลวกจิ้ม นี่นะ แบล็คแคนยอนสามสิบเก้าบาท โอ้มีอาหารห้อมได้แบล็คแคนยอนก็ได้ อาหาร นี่พิซซ่าก็มีหลายรสชาติซื้อหนึ่ง ทุกวันพฤหัสมื้อนี้วันพฤหัสนี่พิซซ่าถาด ที่สองหนึ่งบาท มื้อนี้แหละหนึ่งบาทแล้วนี่ ถาดที่สอง หมูปิ้งนมสดหมูฝอยหมูแผ่น <coughs> เต็มอิ่มหมูปิ้ง นมสด อันนี้กะหรี่พับบ้านใหญ่ อันนี้ ใส่สับปะรด ใส่องุ่นใส่ถั่วใส่เผือก อืม มี เค เอฟ ซี อยู่เบื้องซ้ายมือต้องขี่รถไปอีกหน่อยหนึ่ง เค เอฟ ซี มีเซเว่นอีเลฟเว่น อืม อืม ช่วงโควิดท่านเขาเจ้ามาเงียบเดี๋ยวนี้โอ้ยรถเต็มตลอดแบบนี้ ไปซ้ายไปพูดนี่ไปอันนั้นนะ อยุธยาเด้อเลี้ยวซ้ายไป นี่ครับไปหน้าผมบอกเห็นเห็นรถแล่นนั่นกับท่าน หัว ถนนยกระดับให้มันไป อยุธยาล่ะ อันที่ว่าอันนี้ก็อยุธยาแล้ววังน้อยอำเภอวังน้อยเนาะแต่ว่าเอา มุ่งหน้าไปใจกลางเมืองอยุธยา <coughs> วังน้อยก็ถือว่าขึ้นกับ จังหวัดอยุธยา เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี Drive Thru เซเว่นอีเลฟเว่น ต้นไม้เพิ่นก็สูงแต่เอาเหล็กค้ำไว้ยามมันล้ม บ้านเพิ่นว่าปลูกต้นไม้นี่บ่ยากเอาเป็นต้นโลดมาปลูกโลดใหญ่บาทเดียวโลด บ่จำเป็นนี่ว่าปลูกท่าหลายปี เอาไม้ค้ำไว้เอา ว่าป้ายใหญ่ๆ อยุธยาเลี้ยวซ้ายไปซื้อแม่นอำเภอวังน้อยอำเภอ ธัญบุรีแล้วก็ไปซื้ออีกไปสระบุรี อ้าวเจ้าสิยุติไปเลยเนาะโชคดีโชคดี เฮงเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย